นี่เบิ่งแนวแซ่บ
เบิ่งแนวแซ่บเด้อจ้ะ มันปูเด้อเนี่ย มันปูจ้า
ขั่วหรือเอาแต่น้อยๆ ยายเขาย่างไฟไม่ ปิ้งเอาไหม
เออ เขา
เอาปิ้ง ท่อนๆ ใส่กันแล้วก็ปิ้ง
เออ เขาปิ้ง อันนี้เขาบ่ปิ้ง เขาขั่วเอา เพี่ย อันนี้ก็ขั่วแล้ว อันนี้แมง
แนวแซ่บ
อันนี้ก็แนวแซ่บ
อยากเหรอวะ อยากดูบรรยากาศ
อยากก็กิน อยากกินเลย กินเลย
กินข้าวนอกบ้านติเฮา ป๊าด กลางทุ่งอีหยังมีฮอดไข่ ไข่ลูกเขย
เอา
ของเขาได้บัดนี้นะ
เอา
ของเขาได้บัดเนี่ย
ป๊าด ดีกว่าอยู่ในบ้านอีก ปลากระป๋อง ข่อยกินปลากระป๋องกัน
เปิดกาวกระป๋องมาเท่านั้นเนาะ กินเบิด
แม่มีบ่อึดแต่ได้กินด้วย
ป้า ข่อยอยากจ้ำมันนั่นแหม กับข้าวเหนียว
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่ทุ่งก็จริงเด้ แต่อาหารนี่บ่ต้องห่วง
เออ
กินพริก
มื้อนั้นนี่ปลากระป๋องเนาะ
กาแฟลงถาดไข่เนาะ
แต่โดนๆ ผมก็กินได้ ผมกินอยาก
ได้ยินบ่ นะ กินกาแฟกับถาดไข่เนาะ
อันนี้ยังว่ากินดีกว่าในบ้านอีกยัง
ป้าเลี้ยนว่า โอ้ย ไปนอนทงคือกินแบบนั้น
ส่วนบรรยากาศเขาอะ เลิศ เลิศกว่าของ เอ๊ะ มันดูมันเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์กว่าทั้งนาเขาอยู่เด้เนาะ นาเขามันโคกเด้
อันนี้มันมีน้ำ
อันนี้มันรอบล้อมด้วยเขียวชอุ่ม บ่ถึงกับว่าสวน บ่แม่นโคกหลายเด้นี่ โซลาร์เซลล์ก็มี ทันสมัยกว่าของเฮาหลายเท่า โซลาร์เซลล์ก็มี ต้นสำสาในสะออนนะข่อยอะ
อันนี้ฤดูนี้มันจะเป็นทุ่งนาสีเขียวเนี่ย
เออ
อีกบ่โดน อีกบ่โดนเขาออกวังนี่ก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียว บาดนี้แสงตะเวนสาดเข้ามานี่
นี่ฮอดนาปัง เบิ่งนาปังเนี่ยมันเป็นตะเบิ่งดีแหม มันบ่แล้งแหมป้า มันบ่แล้งแหมเนี่ย นี่โซลาร์เซลล์ทันสมัยนี่ ต้นมีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์อย่างดี น้ำ โดดน้ำได้เลย ต้นสำสาอันบักใหญ่ เนี่ย ข่อยสะออนต้นไม้นี่แหม เนี่ยมากินข้าวบ้านเขาติเนี่ย ฮะ ข่อยอยากกินอันจ้ำอ้อมออดปูนไหม ใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือบ่ป้า ใส่เกลือ
ปลาเป่าหื้อเปียงลงไปจ้ำเอาอะ
นี่ขั่วแมง
กินเลย อันนี้ขั่วแมงเด้อ
แม่ครัว
โอ้ย สีว่าเอ็ดก็ได้
แม่ครัวบ่ทันหลับข้างหน้า จะมาเฮ็ดดิ
จะนอนฮอดรถตู้พุ้นน่ะ ยังทงนี่ยังมีฮอดรถตู้